ปลาง่อม ปลาคือบอกไปแล้วฮะ อุ้ยอุ้ยพี่น้องปลาลาดปลาลาดปลาลาดยงย่อถึงปลาลาดครับพี่น้องน้องพี <laughs> บรรยากาศครับหาอยู่หากินครับน้องพี่ปสามของเฮามื้อนี้มายกสะดุ้งกับคุณยาย กับไทยพี่น้องเพิ่นแล้วล่ะครับอืม <laughs> ได้ปลาลาด ปลาลาดใหญ่ครับพี่น้องครับ คุณนะครับได้สองถุงแล้วเด้พี่น้อง มื้อนี้มันยกยกย่ออยู่นี่แหละครับนา ประตูระบายน้ำครับเพิ่นปิดครับน้องพี่เพิ่นก็มายกกับ เพิ่นทีมงานเพิ่น น้อง นะครับเอานี่ก็เขาอยู่ อุ้ยเหียมุงเหีย เหียกับเขาครับพี่น้องเหีย เหียก็ได้หลายอยู่ ย้ำมาทางพี่จังหน่อย มันมันติดบ่ทางนี่มันติดไม่บ่ให้ติดหยัง <laughs> เอา <laughs> เกือบได้เกือบได้คนเนาะนี่เนาะ <laughs> ยกสะดุ้ง เออเอาไหนกำลังวนไปน้องพี่เดี๋ยวเพิ่นไม้ก่อนเพิ่นไม้จักหน่อยก่อน มันไก่ไปก่อนจะเฝ้าจะเฝ้าเพิ่นเข้ามากันนี่ เอาเอายกแล้วครับสวดบ่ สวดเอาเอาเอาหมานขนาดพี่น้องครับผม น้องพี่เฮาใช่ล่ะเหียผมเบิ่งจักหน่อยนะครับ ว่าถูกเอา เหียก็ได้หลายพุ่นละครับ เต็มเผาอาญะครับพี่น้อง อืมเอา ฝากซี่กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง การยกย่อหาอยู่หากินของน้องเขา นะครับปสามเท่านั้นนะครับพี่น้องเพิ่นก็ มา หาอยู่หากินไปแล้ว <laughs> เออ อ่ะทางพี่กับเขาดีดีเลยพี่น้องนี่ยืนข้างๆกันนะครับโดดดีดงโดดดีดงครับโดดดีดงครับผม นี่ครับสองถุงเราได้พี่น้อง สองถุงเราครับ อืมปลากับโอ้ยง่อมปลาง่อมเดี๋ยวพี่งงงอปลาง่อมครับพี่น้อง งอปลาง่อม นี่ครับโดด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 เอาเขาอยู่ เอาขึ้นมา แต่ละดังกับเขาดีอยู่พี่น้องนะครับ คนนะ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  เอาคนนะครับโดดดีดงโดดดีดงสุดดังอู้ยดังคนนึงครับคนนะพี่น้องเอา คนนะครับเอา ดังใดก็ดังแต่ละดัง อืม <laughs> ไปละ โอ้ยคนนะครับพี่น้องเอ้ย รุงไงเพิ่น มา ลุ้นกันครับเออเจ็ดศอกคนนี้พี่น้องบ่เป็นธรรมดานี่นี่เก้าปีนี่ยกเจ็ดศอกครับ เออ ยืนอยู่ตอมอครับพี่น้อง ยกน้อยเจ็ดศอกครับผม โอ้เป็นแถวเป็นแนวกันดีๆแถวเป็นแนวกันไปครับ โอ้ อันนี้เขา ทางนี้เป็นไรสามสองหนึ่ง โดด เขาเป็นไหน อุ้ยทางผลกับพี่น้องอุ้ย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  เอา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  เอาครับเอาเอาเอา เอาเลยครับ เอาเอาบนยังนะพี่น้องสวดสวด อุ้ยจังหวะนี้ครับ เดี๋ยวชักจริงเนี่ยโอ้มา เอาบ่ครับบ่ เจ็ดศอกยกย่อเจ็ดศอกครับอืดอืดโดดดีลงโดดดีลง อ๋อพอได้อยู่ครับ โอ้โอ้โอ้ฟังผีครับพี่น้อง อยู่ถึงมองกันได้หลายได้ครับเด้อ นี่ครับอยู่ถึงมองกันได้หลาย อยู่หน้าบ้านเนี่ยหลายหลาย ง้อมเต็มไปเบิด เล่นกันครับผม <laughs> เขาบ่ แลนขึ้น อึบอึบมา หลายอยู่ครับผม อ่ะสุดยอดครับพี่น้อง คลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ้งครับยกยอ เจ็ดศอกน้องพีปสามครับสุดยอดแล้ว ฝีมืออ้าวทางนี้คุณยายก็ได้ปรากฏมาตัวหนึ่ง นะครับ คือว่าฝีมือมันก็ไม่ธรรมดาครับยกย่อใหญ่กับเขาคือเก่านั่นแหละย่อน้อยย่อใหญ่กับหมานคือเก่าครับผู้หมาน นะครับ นี่อาจจะอยู่หมองบ่ถือปานใดบ่ถือหมองปานใดแต่ว่ากับเขาดีอยู่เอ้าเอ้า ลงไปครับ สิเมาปลาบ่ขึ้นสิลงไป อืม โดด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 เอ้าโอ้ถึงปลาหลาดอีกแล้ว โอ้หมานหมานหมานครับพี่น้องเอ้า ต่อกันในคลิปหน้าพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ